ไปกันเลยให้ทุกคนผัดกะเพราฮะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมัน ลงไปนิดหน่อยเหมือนเดิมไม่ต้องเยอะ เรื่องเหมือนเดิมครับ โอเค ของทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหมูพริกอะไร ขั้นตอนแรกก็ จัดไปฮะกระเทียมกับพริก กระเทียมกับพริกให้ใส่ไปเลย โอเค จังหวะนี้ ยังไง ใส่หมูไปเลยหรือยังดีกว่ารออีกหน่อยนะฮะ โอเค โอ้โหน่ากินหอมมากเลยทุกคน ไม่ไหวแล้วอ่ะหิวมากเลยใส่หมูนะฮะลงไป ใส่ไม่หมดเลยพริกนะฮะพริก เพิ่มความแซ่บ สีสันด้วย เร่งไฟนิดนึง โอเคหลังจากนั้นก็ ความจริงมันง่ายมากเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเคหมูเอาแบบที่มันสุกหน่อยก็เร่งไฟหน่อย พอหรือยังคิดว่า น่าจะได้แล้วฮะ แล้วก็ใส่เลยฮะใบกะเพราหอมหัวใหญ่แล้วก็ซอสที่เราใส่ ง่ายๆเลย ก็ คนเลยว้าว น่ากินจริงทุกคนว้าว ดูนะโอ้โห น่ากิน ทุกคนก็สามารถ ไปทำตามได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ยังไงต่อดี มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละปิดแก๊สเลยเลยโอ้โห เหมือนจะง่ายนะทุกคนมันเสร็จไปอย่างเงี้ย เรามี จาน ตักใส่จานเลยนะ โอเคว้าว advance นิดหนึ่งฮะไม่ตักฮะนอนอย่างนี้เลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดมะละกอเลยฮะ ก็แต่งหน้าด้วยพริกที่เราหั่นไว้นะฮะ โอ้ยทุกคนน่ากินมากเลยว้าว